เดี๋ยวมีลูกค้าซึ่งเป็นพระคุณเจ้านะท่านมาเอาพระมาเต็มเลยเห็นมีคนมาแจ้งบอกว่ามีพระมาเต็มเลยจะปล่อยเช่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนที่จะสนทนาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขาถ่ายทำนะเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้ FC ได้ชมกันไป นมัสการครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำนะครับอาจารย์
ครับผม
โอเคครับมา ครับ
เก็บสะสมพระไว้หนึ่งชุด จะเอาพระชุดนี้
ครับ
ถ้าคุณโทนตรวจว่าแท้
ครับ
ก็จะเอาค้ำประกันไว้ขอเงินไปหนึ่ง
เห็นบอกว่าพระอาจารย์ส่งรูปมาแล้ว
ใช่
ส่งรูปมาก่อนแล้วเป็นรูปถ่ายใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรูปก่อน
ใช่ ใช่
อ๋อชุดนี้ผมดูแล้ว
ผ่านบ้างไหม
รูปชุดนี้ผมดูแล้วไม่มีอะไรเลยครับอาจารย์
อะไร
มันเป็นพระที่นอกสารระบบอ่ะผมว่าพระอาจารย์น่าจะ เข้าใจผิดนะครับคือผิดทางผิดแนวทางแล้วพระอาจารย์ไปเช่ามาเหรอ
ญาติโยมถวายบ้างแล้วก็อะไรมาก็เก็บเข้าไว้
หรอ
บางองค์ก็เช่าบ้างอะไรบ้าง
หรอ
เพราะชอบ
ตอนนี้พระอาจารย์กำลัง หลงทางคิดว่าใช่
ใช่
แล้วก็ขนมาให้ผม
ใช่เพื่อให้ตรวจ
ขนมาเพื่อจะตรวจสอบเมื่อกี้เนี่ยผมได้ฟังจากพนักงานบอกว่าจะเอามาปล่อยแผนกที่ปล่อยเนี่ยบอกว่าไม่ผ่าน
ครับ เอาโอเค
แล้วพระอาจารย์ก็เลยอยากจะเอาไปออกบัตรรับรองออกตรวจสอบข้างบน
ครับผม
แต่พระอาจารย์บอกว่าขาดทุนทรัพย์ปัจจัยในการตรวจสอบถูกไหมครับ
ต้องการที่จะ
คืออย่างนี้ครับพระอาจารย์ผมเองเนี่ยนะครับก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำ เพราะว่าถ้าเราเล่นแบบนี้มันผิดทางแล้วมันไปแบบคนละทิศคนละทางเลยแล้วมันก็จะหลงอยู่ใน วงนั้น
คือ เจตนานะ ต้องการเอาเงินเนี่ยก้อนหนึ่ง
ครับ
เพื่อไปตั้งมูลนิธิให้พ่อกับแม่ ปลุกเสกพระเครื่องที่วัด หน้า
เจตนาดีนะครับเจตนาดีแต่ว่าสิ่งที่มีเนี่ยถ้าในนิยามของวงการพระอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลงทาง
ครับผม
พอหลงทางแต่ถ้าอาจารย์หลงทางแล้วอาจารย์ยอมรับได้
ครับผม
ในการหลงทางครั้งนี้ มันก็สามารถจะหลุดออกไปได้นะครับอย่างน้อยวันนี้สิ่งที่อาจารย์ได้คือ
ความรู้
ได้ความรู้แล้วว่าพระที่ฉันมีเนี่ยมันไม่ใช่แหละ
ที่ได้จาก โอเค
พระอาจารย์ผมมั่นใจในความเป็นพระนะครับ
พระผู้มีศีล
เป็นพระผู้มีศีลแล้วก็เป็นลูกตถาคต
ถูกต้อง
ตถาคตบอกเสมอว่าให้เชื่อในสิ่งที่มันสัมผัสได้เท่านั้น เชื่อในความจริง นะครับไม่มีอะไรที่มันจะแน่แท้กว่าความจริง
พระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์โลกทุกตัวตนเกิดมามีอำนาจกรรมเก่าเป็นผู้ลิขิต มีกรรมเป็นตัวตนมีกรรมโดยกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่า
พระเจ้าบอกว่าจงอย่าเชื่อจงพิสูจน์ก่อน ผมได้พิสูจน์แล้วว่าผมไม่เชื่อกรรมเก่าผมเชื่อกรรมปัจจุบัน และกรรมในอนาคต กรรมมันคือการกระทำ
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้เรากระทำดี
ใช่
อนาคตเราต้องดีผมไม่รู้ว่าชาติที่แล้วผมเป็นอะไรผมไม่สนใจแล้วผมไม่เชื่อและชาติในอนาคตผมจะได้เกิดไหมผมก็ไม่เชื่อ
แต่
ผม
ปัจจุบันทำดีก็แล้วกัน
ปรารถนาว่านิพพานังปัจจโยโหตุ
ปัจจุบัน ทำความดี
ถูกต้องอนาคตต้องดี
เราปัจจุบันทำความดี
ครับ
ปัจจุบันก็ต้องดีและอนาคตก็ต้องดี
ต้องดีผมเชื่อแค่นั้น
ใช่
นะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์
แล้วเดี๋ยวถามหน่อยนะ
ครับ
ผมเอาตู้เซฟมา
ครับ
แต่รถลูกศิษย์มาตอนเช้า
ครับ
แล้วก็เอาลงไว้ใต้ถุนออฟฟิศ
เอาลงไว้ทำไมครับ
ไม่ใช่เอาใส่พระมาขอฝากเอาไว้ก่อนอยู่ข้างล่าง
ขออนุญาตไม่รับฝากนะอาจารย์ต้องมีคนอยู่กับเซฟพระอาจารย์ต้องอยู่กับเซฟเอาเซฟของพระอาจารย์กลับไปด้วยครับ เนาะขออนุญาตนะครับพระอาจารย์เนาะผมให้คนไปส่งไปกับอาจารย์ได้ไหมครับ
อ้าวดาโอ้โหแจ๋วเลย
ได้ ครับเดี๋ยวผมให้คนไปส่งให้แต่พระอาจารย์ต้องเอาตู้เซฟพร้อมพระของพระอาจารย์กลับไปด้วย
แต่ปัจจัยค่ารถต้องเสียไหมครับ
ไม่ต้องเสียครับเดี๋ยวผมให้คนดูแลให้
โอ้ อนุโมทนาเลย
นะครับเดี๋ยวให้คนดูแลให้
จ้าแล้วตู้เซฟเอาขึ้นรถไอ้ทุกไหม
เดี๋ยวให้คนยกช่วยกันยกขึ้นไป แล้วพระอาจารย์ก็กลับวัด
จบ จบเลย
โดยเอาตู้เซฟไปด้วย
จบเลย
และอาจารย์ต้องไปกับคนรถผมนะครับตามนั้นนะครับอาจารย์นะโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวถามหน่อยสิโยมเกิดพ.ศ.อะไร
อ่ะ ครับ ผมอายุ41ปีครับอาจารย์
อ่อนฝับบอยท่าพระจันทร์
2 ปีแต่บอยอายุมากผม2 ปี
นะ อายุ42ก็แล้วกันเขา
ครับครับผม
แล้วรุ่งไวเหลือเกินโยมโอ้โหมีผู้สื่อข่าวไปถาม
ครับ
ว่าคุณมีวิธีการยังไงทำให้เจริญรุ่งเรืองมาถึงบัดนี้
ครับ
บนห้างพันทิพย์ชั้น3มาโยม ห้องเขาหรูที่สุด เฉพาะตกแต่งห้องมาหมดไป10 กว่าล้านแล้วก็มี
อาจารย์เคยเจอบอยไหมครับ
เคย สักลายพอยเลย
ล้อบอยครับบอยถ้าอาจารย์สักลายพอยเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
เสร็จเรียบร้อยก็
เคยได้คุยกับบอยใช่ไหมครับอ๋อไปคุยโอ้โหบอยนี่สักเต็มตัวเลยนะอ๋อครับ
เคย เขาเก่งมากเลย เกี่ยวกับเหรียญ
อ๋อครับ
ถ้าเหรียญนี่เขาดูภาพ
แล้วไปคุยกับบอยบอยว่าไงมั้งครับ
บอกก็ได้ความรู้จากเขา
อ๋อ
บอกว่าใน
แต่ถ้ามาดูกับผมนี่ได้ความรู้ไหม
โอ้ถูกต้องถูกแต่เดี๋ยววันหลังว่างๆผมมา
อ๋อได้นะได้นะโอเคงั้นผมขออนุญาต ได้นะได้ได้ได้
ถ้าว่างนะ ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ได้นะผมขออนุญาตทำงานก่อนอาจารย์
แล้วตอนนี้เขาเก่งมากพระสมเด็จแล้ว
เหรอโอเค
เช่าถังแซม7 ล้าน
อ๋อครับครับบอยเขาเก่งอยู่แล้วครับอาจารย์ได้ไปคุยจากบอยมาแล้วเหรอโอ้สุดยอดเลยคุยกับเซียนระดับประเทศทั้งนั้นเลย
นะ 6 รอบ โอเค แล้วนี่เขามีสนามฟุตซอลอยู่ที่
อ๋อ
ถนนอังสะพอตอน
บอยถ้าอาจารย์นี้ได้นั่งคุยอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้โหเขาสักลายเต็มตัวอาจารย์เห็นหมดเลยโอ้สุดยอดเลยสักลายเต็มตัวเลยนะโอเค
ครับผม เขาบอกว่า
งั้นผมขออนุญาตไปก่อนนะอาจารย์โอเคครับขอบคุณครับครับบอยถ้าอาจารย์สักลายเต็มตัวเลยเห็นไหม
โชคดี
บอยดูคลิปนี้นะเขาไปคุยกับบอยมาแล้วนะแล้วบอยโอ้โหนั่งคุยอย่างนี้เลยแล้วบอยถ้าพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าบอยสักยันต์เต็มตัวเลยโอ้โหลายพอยเลย
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม